มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดนะคะ จากข้อเขียนชุด Money Atlas เนี่ยเขาถามว่าเออความฉลาดจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
ครับ น่าสนใจนะ
แล้วทำไมคนที่แบบเราดูว่าฉลาดมากๆเลย บางคนกลับเออไม่ได้ร่ำรวยหรือสำเร็จอย่างที่คิด
อืม ครับ แต่บางคนกลับสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนิยามความฉลาดในมุมที่ต่างออกไปหน่อย จากแนวคิดของนักกลยุทธ์ที่เขามองเกมการเงินอะไรพวกนี้ได้แบบทะลุปรุโปร่งเลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งความฉลาดในมุมมองนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง ไอ คิว สูงๆ หรือแบบสอบได้คะแนนเยอะๆ อะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการ
แต่เขาบอกว่ามันคือพลังในการเอ่อจัดโครงสร้างความจริงขึ้นมาใหม่
จัดโครงสร้างความจริงใหม่
ใช่ค่ะ ให้มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือต้องกล้าตั้งคำถามใหม่ ๆ ที่คนอื่นอาจจะยังเอ่อไม่ได้คิดถึงหรือไม่กล้าถามค่ะ
อ๋อ ครับเข้าใจละ คือไม่ใช่แค่รับรู้แต่ต้องสร้างมุมมองใหม่ขึ้นมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันจากแหล่งข้อมูลชุดนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ คือมันเหมือนกับเปลี่ยนโฟกัสเลยจากแค่ว่าต้องรู้เยอะๆ ไปเป็นการเอาสิ่งที่รู้เนี่ยมาใช้สร้างผลลัพธ์จริง ๆ ได้ยังไง
ใช่ใช่
แล้วก็มองลึกลงไปอีกว่าอะไรคือกลไกที่ขับเคลื่อนจริง ๆ ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับ ไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่เราเห็นเห็นกัน
ค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มที่นิยามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เขาเรียกว่า ฉลาดแบบโครงสร้าง หรือ structural intelligence
Structural Intelligence อืม
ฟังดูอาจจะวิชาการนิดนึงเนอะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือความสามารถในการจัดวางค่ะ จัดวางองค์ความรู้หรือทรัพยากรที่เรามีเนี่ย เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มันเอิ่มแม่นยำแล้วก็ทรงพลัง โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะ
อ๋อ คือไม่ต้องรู้หมด แต่รู้ว่าอะไรควรอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างในข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่าง ไม่ต้องเป็นเซียนทองคำแบบรู้ลึกทุกอย่าง แต่ต้องรู้ว่าจังหวะไหนที่ควรจะเอาทองคำเข้ามาในพอร์ตของเรา
ครับครับ จังหวะสำคัญ
หรือแบบไม่ต้องเขียนโค้ดบล็อกเชนเป็น แต่ต้องประเมินได้ว่า เออ เมื่อไหร่นะ ที่เราควรจะปรับมุมมอง เพื่อจะมองสินทรัพย์ประเภทนี้ในระยะยาว มันคือการเห็นโครงสร้างของเกมนั้นๆ ค่ะ
ผมว่าหัวใจของมันจริง ๆ ก็คือการมองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ นะครับ แล้วก็เรื่องจังหวะเวลาด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่รู้ว่าเอออันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไร แต่ต้องรู้ว่าควรจะวางมันไว้ตรงไหน เมื่อไหร่ เพื่อให้มันทำงานได้ดีที่สุด ซึ่งอันเนี้ยมันคือแก่นของการคิดเชิงกลยุทธ์เลยนะ
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงมั้งครับว่า การจัดโครงสร้างเนี่ยมันต้องมาจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่เดาสุ่มเอา
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่นิยามที่ สอง อันนี้ดิฉันว่า โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ ฉลาดแบบเงา หรือ Shadow Cognition
ฉลาดแบบเงา Shadow Cognition ฟังดูลึกลับนะครับ
ลึกค่ะ อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบอ่านเกมธุรกิจออก หรือรู้ทันคู่แข่งนะคะ แต่มันคือความสามารถในการอ่านสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพอที่จะมองเข้าไปในใจตัวเองอะค่ะ
โห อ่านสิ่งที่คนอื่นไม่กล้ามองในตัวเอง
ใช่ค่ะ เหมือนการมองทะลุไปเห็นแรงขับลึกๆ ที่มันอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมต่างๆ ในตลาด อย่างเช่นแบบความกลัว ความโลภ อัตตา อะไรพวกเนี้ย
อ๋อคือว่ากิเลสหรือแรงขับภายใน
หรือแม้แต่การเข้าใจปมขัดแย้งในใจคน ความไม่สมบูรณ์แบบที่คนเรามักจะซ่อนเอาไว้ เพื่อเอาข้อมูลตรงนี้แหละมาใช้สร้างความได้เปรียบ ไม่ว่าจะในกลยุทธ์การตลาด หรือการเจรจาต่อรอง
ครับครับ
มันคือการมองเห็นในสิ่งที่คนส่วนใหญ่พยายามจะซ่อน หรืออาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำ
ตรงนี้น่าสนใจมากแล้วก็อาจจะเอ่อแอบน่ากลัวนิดๆด้วยนะครับ
นิดนึงค่ะ
คือความสามารถในการมองเห็นแล้วก็เข้าใจสิ่งที่คนเราปฏิเสธหรือไม่ยอมรับเกี่ยวกับตัวเองนั่นแหละครับ เพราะมันเป็นจุดที่เปราะบางมาก แล้วก็มีพลังขับเคลื่อนสูงมากๆด้วย
จริงค่ะ
การเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับในการสร้างอิทธิพล หรืออาจจะถึงขั้นคาดการณ์ทิศทางของกระแสสังคมหรือตลาดได้เลย แต่ว่าการจะใช้ความเข้าใจแบบนี้มันก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบทางจริยธรรมเหมือนกันนะครับ
เป็นประเด็นที่ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ เอาล่ะ มาถึงนิยามสุดท้ายกันค่ะ ฉลาดแบบสอดประสานหรือ compound mind intelligence
Compound Mind Intelligence
อันนี้ไม่ใช่แค่คิดลึกคิดกว้างนะคะ แต่คือการรู้ว่าสถานการณ์ไหนควรจะใช้โหมดความคิดแบบไหน แล้วก็สามารถสลับโหมดได้อย่างคล่องแคล่วเลย ให้มันเหมาะกับเกมที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนั้น
อ๋อ เหมือนมีหลาย ๆ โหมดในหัว แล้วเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์
ประมาณนั้นเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างชัดเลยนะ เช่น ถ้าเรากำลังอยู่ในเกมที่ต้องวางแผนกลยุทธ์อะไรงี้ ก็ต้องเปิดโหมดที่ใช้ตรรกะเหตุผลเป็นหลัก
ครับ ใช้สมองซีกซ้ายเยอะหน่อย
แต่ถ้าไปอยู่ในเกมที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ โน้มน้าวใจคน อันนี้อาจจะต้องดึงเอาความเข้าใจเรื่องอารมณ์มาใช้
อืมอืมเข้าใจคน
หรือถ้าเป็นเกมที่แบบเน้นการสร้างบารมีสร้างอำนาจ เขาใช้คำว่าอาจจะต้องใช้สนามจิตนะคะ
สนามจิต หมายถึงยังไงครับ
คือเหมือนการสร้างเอ่อสภาวะแวดล้อมหรือบรรยากาศทางความคิดที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจของคนอื่นได้ หัวใจสำคัญของมันคือความยืดหยุ่นทางความคิดค่ะ ไม่ยึดติดกับวิธีคิดแบบเดียวตายตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือความคล่องตัวทางปัญญาหรือ mental agility จริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลย
ความท้าทายมันเลยไม่ใช่แค่ว่าเรามีเครื่องมือทางความคิดกี่แบบ แต่คือการรู้ตัวว่าตอนนี้เกมมันต้องการเครื่องมือแบบไหน แล้วเราหยิบมาใช้ได้ทันทีอย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ถูกต้องค่ะ
การเปลี่ยนเกียร์ความคิดได้เร็ว และถูกจังหวะนี่แหละครับ คือจุดที่สร้างความแตกต่างได้เยอะมากเลย
พอฟังทั้งหมดแล้วนะคะ ก็พอจะสรุปแก่นคิดจาก Money Atlas ได้ว่า ความฉลาดที่มันใช้ได้จริงเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่แบบใบปริญญาหรือคำอธิบายสวยๆนะคะ
ครับ ไม่ได้วัดที่เปลือก
แต่วัดกันที่ความสามารถในการแปลความจริงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้กลายเป็นโอกาสให้ได้
อืม แปลความจริงเป็นโอกาส
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ค่ะ
มีข้อคิดหนึ่งจากในนั้นที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่าความฉลาดแบบเนี้ยมันไม่ได้มาจากการอ่านตำราเล่มหนาๆนะ
อืม แล้วมาจากไหนคะ
แต่มาจากการฝึกฝนที่จะเดินข้ามสนามความคิดที่คนส่วนใหญ่เขาเดินเดินกันอยู่เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งชนกับใครเลย
โห ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ คือมันเหมือนกับการมองเห็นช่องทางหรือมุมมองใหม่ๆ ที่คนอื่นเขามองข้ามไปนั่นแหละครับ
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศนะมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะคะ
ครับผม
คือถ้าความฉลาดมันคือการจัดโครงสร้างความจริงขึ้นมาใหม่ แล้วก็การมองเห็นแรงขับลึกๆ ที่ซ่อนอยู่เนี่ย ลองหันมาสำรวจดูในโลกการทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวของเราตอนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
มีความจริงชุดไหนบ้างที่มันอาจจะรอให้เราลองจัดโครงสร้างมันใหม่ดู เพียงแค่เรากล้าที่จะตั้งคำถามที่มันต่างออกไปจากเดิม
อืม น่าคิดครับ
แล้วก็มีแรงขับลึกๆอะไรในตัวเราหรือคนรอบข้างที่เราอาจจะมองข้ามมันไป ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยก็ได้ ที่จะเปิดไปสู่โอกาสใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ